เจ้าคนพาลเจ้าอย่าพินาศชิบหายเลย นันทมานพก็ไม่ยอมเชื่อฟังได้ทำการข่มขืน พระเถรีสมปรารถนาแล้ว ก็หลีกหนีไปพอเขาหลบหนีไปได้ไม่ไกลแผ่นดินใหญ่ ก็มีอาการประหนึ่งว่าไม่สามารถจะรองรับน้ำหนักของเขา เอาไว้ได้จึงอ่อนตัวยุบลงแล้ว นันทมานพก็จมดิ่งลงในแผ่นดินไปเกิดในอเวจีมหานรก ฝ่ายพระอุบลวรรณาเถรีก็มิได้ปิดบังเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้บอกแจ้งเหตุที่เกิดขึ้นกับตน นั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลายต่อจากนั้น เรื่องราวของพระเถรีก็ทราบถึงพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ ได้ตรัสพระคาถาภาษิตว่า คนพาลย่อมร่าเริงยินดีในบาปกรรมลามกที่ตนกระทำ ประดุจว่าดื่มน้ำผึ้งที่มีรสหวาน จนกว่าบาปกรรมนั้นจะให้ผล จึงจะได้ประสบกับความทุกข์เพราะกรรมนั้น พระขีณาสพเหมือนไม้แห้งไม้ผุ เมื่อกาลเวลาล่วงไปภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์ ของพระอุบลวรรณาเถรีนั้นว่า ท่านทั้งหลายเห็นทีพระขีณาสพทั้งหลายคงจะยังมีความยินดีในกามสุขคงจะยังจะพอใจในการเสพกามก็ทำไม จะไม่เสพเหล้าเพราะท่านเหล่านั้นมิใช่ไม้ผุมิใช่จอมปลวกอีกทั้งเนื้อหนังร่างกายทั่วทั้งสรีระก็ยังสดอยู่ ดังนั้นแม้จะเป็นพระขีณาสพก็ชื่อว่ายังยินดีในการเสพกาม พระบรมศาสดาเสด็จมาแล้ว ตรัสถามทรงทราบเนื้อความที่พวกภิกษุเหล่านั้นสนทนากัน แล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพทั้งหลายนั้นไม่ยินดีในกามสุขไม่เสพกามเปรียบเสมือน หยาดน้ำตกลงในใบบัวแล้วไม่ติดอยู่ย่อมกลิ้งตกลงไป และเหมือนกับเมล็ดพันธุ์ผักกาดย่อมไม่ติดตั้งอยู่บนปลายเหล็กแหลมฉันใด ขึ้นชื่อว่ากามก็ย่อมไม่ซึมซาบไม่ติดอยู่ในจิตของพระขีณาสพฉันนั้น ห้ามภิกษุณีอยู่ป่า ต่อมาพระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นภัย อันจะเกิดแก่กุลธิดาผู้เข้ามาบวชแล้วพักอาศัย อยู่ในป่าอาจจะถูกคนพาลลามกเบียดเบียน ประทุษร้ายทำอันตรายต่อพรหมจรรย์ได้จึงรับสั่งให้ เชิญพระเจ้าปเสนทิโกศลมาเฝ้าตรัสให้ทราบพระดำริแล้ว ขอให้สร้างที่อยู่อาศัยเพื่อนางภิกษุณีสงฆ์ในที่บริเวณใกล้ๆพระนคร และตั้งแต่นั้นมาภิกษุณีก็มีอาวาสอยู่ในบ้านในเมืองเท่านั้น พระอุบลวรรณาเถรีปรากฏว่าเป็นผู้ชำนาญในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ ดังจะเห็นได้ในวัน ที่พระบรมศาสดาทรงกระทำยมกปาฏิหาริย์นั้น พระเถรีก็กราบทูลอาสาขอแสดงฤทธิ์เพื่อต่อสู้ กับพวกเดรัจฉีแทนพระพุทธองค์ด้วย และทรงอาศัยเหตุนี้จึงได้ทรงสถาปนาพระอุบลวรรณาเถรีนี้ไว้ ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้มีฤทธิ์และเป็นอัครสาวิกาฝ่ายซ้าย